แต่ว่าในหลักการเนี่ย เราไปฝ่าฝืนหรือไป ขัดกับ มติหรือคำตัดสินของฟีฟ่าเขาไม่ได้
สมาชิกที่เรามาวันนี้เนี่ย เขาถูกตัดสิทธิ์ ไอ้ที่ไปบอกว่ารับ72มันรับไม่ได้
กลายเป็นหนังม้วนยาวสำหรับการประชุมใหญ่พิเศษของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อรับรองข้อบังคับฉบับใหม่ที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลของฟีฟ่าได้มีความวุ่นวายและกระแสดุเดือดรุนแรงมากขึ้นภายหลังการประชุมทุกสโมสรได้เห็นชอบกับร่างข้อบังคับฉบับใหม่ของฟีฟ่ายกเว้น 2 ข้อที่กลุ่มฝ่ายค้านยังไม่รับรองประกอบด้วยข้อ 10 ว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติและสมาชิกภาพและข้อ 21 ว่าด้วยเรื่องผู้แทนและการออกเสียงลงคะแนน ปัญหาการรับรองธรรมนูญใหม่ฟีฟ่ายังคงลากยาวต่อไปอีกอย่างน้อย 2 สัปดาห์แม้สโมสรสมาชิกบางส่วนเห็นด้วยกับธรรมนูญใหม่ฟีฟ่าแต่ยังมีสมาชิกบางส่วนที่ยังติดใจกับข้อ 21 ที่อยากให้อันดับที่ 1-5 จากลีกภูมิภาคมีสิทธิ์แทนการคัดเลือก
เห็นด้วยกับธรรมนูญใหม่ที่ฟีฟ่าร่างมานะครับข้ออื่นๆมันไม่ใช่สาระหลักเท่าไหร่นักยกเว้นข้อไหนที่จะผิดกฎหมายบ้านเราเราก็ต้องไปแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ ส่วนสาระหลักเลยก็คือสิทธิ์ของสโมสรสมาชิกพวกเราที่มีสิทธิ์ออกเสียงอยู่แล้วไม่ได้ออกเสียงจะทำอย่างไร
72 เสียงยังกลายเป็นปัญหาให้ขบคิดแม้องค์กรลูกหนังใหญ่อย่างสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติจะออกมายืนยันแนวทางดังกล่าวแต่การยืนยันเป็นครั้งที่ 2 ของนายเทอรี่ ลิงเกเนสผู้อำนวยการฝ่ายดูแลและพัฒนาชาติสมาชิกของฟีฟ่ากลับถูกตีโจทย์ลงไปเมื่อนั่นก็ทำให้นายวรวีมะกูดีที่นั่งในตำแหน่งรักษาการนายกสมาคมฟุตบอลเปิดโอกาสให้สโมสรสมาชิกได้ศึกษาแนวทางอีกครั้ง
หรือว่าผิด ข้อบังคับหรือคือส่วนใหญ่จะพูดในเรื่องของการผิดกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ข้อบังคับเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะข้อบังคับเนี่ยเป็นข้อบังคับที่พวกมวลหมู่สมาชิกเนี่ย คิดกันขึ้นมา
ศึกชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนับวันยิ่งดุเดือดมากขึ้นบทสรุปของที่มาทั้ง 72 เสียงจะเป็นอย่างไรเมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้งแล้วใครจะได้นั่งเก้าอี้ในตำแหน่งนี้กลายเป็นละครเรื่องยาวให้ผู้ชมได้ติดตามโดยห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว พรสุดาสงวนสุข NBT News Focus